ใส่รองเท้าไปแล้ว
นี่คือรองเท้าเหรอ
ใช่ใช่
ใส่อย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าขาเจ็บได้ครับคุณยายไม่เป็นไรค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ
เดินเลยค่ะเดิน เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
โอ้ยระวังครับ
หนูเกาะอยู่
เจ็บไหมยายแขนไม่รู้
แล้วยายมีเสื้อผ้ากี่ชุดเนี่ยมันมีแบบนี้
มีค่ะ
มีมีมี
พี่นี่เอารองเท้า
ที่แล้วที่ถูกจะเข้าห้องน้ำอะไรกันตอนนี้
ก็เนี่ยเหลือเท่านี้แล้ว
เกาะมาเลยเกาะแน่นเลยอย่าปล่อยจับแขนหนูเด็ดขาดนะล้มนะ
เดี๋ยวนะพี่นี่เดี๋ยวก็เปิดรถสั่ง
รถคันขาวนี่ออกไป
ยายค่อยๆ
เอาขึ้นไปก่อน
อ่า
พี่นีต้องขึ้นก่อนไหม
ตะแคงด้านซ้ายก่อน
ไม่
พี่นีหนูลองขึ้นก่อน
ยายระวังหัวนะ
ไปคันเดียวกันไหมคะหนู
ได้เลยครับ
ค่ะรถไปแล้ว เก้า เก้า เราต้องตั้งใจเก้า เก้า
เองว่าน่าคุ้นมาก
เดินเช้าเดินเย็น มีลูกค้าไหมล่ะวันนี้
มีมี ครับคุณยายนั่งนี่เลยครับ
อาคุณยายเดิน
อ๋อจริงๆอ่ะ
ได้ได้
ถ้าผมถ่ายคอนเทนต์ติดหน้าอะไรได้ไหมครับ
หน้า
ไว้อ๋อ
อายา
วางไว้ก็ได้ ติดได้เลยครับโลโก้
อ๋อ ครับโอ้หลายเส้นอันนี้ทองเก่าเรียงเรียงเป็นเส้นเลยครับ อืมอ๋อ มีเส้น
มันจะมีสร้อยคอทองคำหนักสามบาท หนึ่งเส้นและหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
ครับ เช็คคร่าวๆให้ให้ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวออกใบให้ด้วย
อ่า ได้
อ่าแต่ว่าจะเก็บไว้เองก็เดี๋ยวเดี๋ยวประเมินให้คร่าวๆแต่พลอยเนี่ยผมผมไม่ใส่
ครับอืม ครับ
ครับผม ขอขอดูก่อนนะครับ
ได้
ก็ทางร้านเนี่ยซื้อจากราคาสมาคมตามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างเข็มขัดเนี่ยไม่หัก อย่างทองรูปพรรณเนี่ยถ้าเปอร์เซ็นต์เต็มผมผมซื้อได้เป็นเส้นไม่ต้องหลอม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่เต็มต้องหลอม
อ๋อ
ถ้าเป็นทองเก่ามากก่อนสสคบจะจะควบคุมเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยบางทีมันมีทองที่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึง
อืม
อ่าอันนี้ต้องต้องตรวจสอบ อ๋อนาคตี เดี๋ยวขอดู
สี่
โอ้นาคใช้มา <laughs> คุณยายใช้มา
อืมยายใช้ใช้ไปอะไรบ้างนะ
อ่า
นี่เราก็กำลังจะเป็นน้ำประสาน
น้ำประสานดำไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
น้ำประสานเป็นยังไงคะ
น้ำประสาน
น้ำประสาน แต่ยิงเปอร์เซ็นต์มามีตั้งแต่สามสิบสี่ สามสิบห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าถึงสี่สิบ
อันนี้ถือว่าสูงใช่ไหมสี่สิบ
สี่สิบนี่มาตรฐาน
มาตรฐาน
นะสูงก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ยิงมา อ่าไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยบางทีหน้าตีสี่สิบยิงมาสามห้า สามหกอะไรเงี้ย
อืม
ก็
สิบบาท
สิบบาทตอนนี้หายไปประมาณหกเจ็ดกรัม
จ้า
สิบบาทมันร้อยห้าสิบสองแต่อันนี้มันร้อยสี่สิบ
เหลือ ร้อยห้าสิบสองอันนี้ อันนี้ร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า
มันมันสึกจากการใช้
เกือบเกือบสิบบาท หย่อนไป
อ่าสึก
งาน
หน่อยนึง
จากการใช้ มันเหลือร้อยสี่มันก็คือเส้นสิบบาทนั่นแหละ
ค่ะสิบ
อ่าสิบบาทแต่มันใช้ไปหายไปเจ็ดกรัม
เวลาซื้อซื้อสิบบาท
เพราะว่ามันสึกจากการใช้
จ้า
อ่าละเอียดทุกข้อ
ได้ได้ครับ
อย่างที่จำนำก็หายเนี่ย
หมายถึงถ้าจำนำหายเหรอ ซื้อของให้บ้าน